สวัสดีครับ พบกับผมช่างตุ้ยในช่องคิดแตกต่างสร้างอาชีพนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ งัดยางรถยนต์ครับ ถอดยางรถยนต์นะครับเวลายางรั่วนะครับว่าเราจะ มีวิธีการซ่อมยังไงบ้าง สำหรับท่านไหนนะครับที่ ยังไม่เคยทำนะครับแล้วก็อยากที่จะทำเป็นนะครับก็ให้ท่านดูคลิปนี้ จบแล้วท่านก็จะสามารถที่จะทำเป็นได้เลยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ ทำเป็นอยู่แล้วก็ ผ่านได้เลยนะครับผมหรือว่ามีเทคนิคดีๆก็แนะนำได้ครับผม นะครับสำหรับผมก็จะใช้เครื่องนี้นะครับผม D75 ครับ เครื่องที่ใช้ถอดยางครับผมสำหรับยางที่ผมจะ ใช้สาธิตในวันนี้ก็จะเป็นยางขอบ 14 ครับ ขอบ 14 นิ้วนะครับผม
สาม
ครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผม ให้ทุกคนปล่อย จุกลมออกก่อนนะครับ ครับขันซ้อนออกครับ ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใช้เครื่องกด ยางนะครับ โดยที่เราจะกดขอบยางนะครับ นี่ครับตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ ใช้เครื่องกดยาง กดขอบยางครับ ให้ยางมันหลุดออกจาก บ่ามันนะครับ นะครับ อันนี้ก็หลุดออกไปแล้วสองฝั่งเลยนะครับ ตากล้องถ่ายให้มันชัดนะครับ นี่ครับหลุดออกไปแล้ว พยายามอย่าให้มันถูกกระทะนะครับเดี๋ยวเป็นรอย โอเคครับหลุดออกแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็นำเครื่องมา นำยางขึ้นมาจับ ที่เครื่องนะครับ นะครับกล้องถ่ายดีๆนะครับ กล้องถ่ายไว้นะครับถ่ายดีนะครับกล้อง โอเคครับ หลังจากนั้นก็นำนะครับหัวตัวนี้ขึ้นมา กดลงครับ ให้ระยะมันได้อยู่ประมาณ นี่ครับดูครับตากล้องดูใกล้ๆครับ ให้ตีนเป็ด ตัวนี้อยู่ประมาณ 3-4 มิลนะครับ ให้ห่างจากขอบกระทะ แล้วก็ นำเหล็กงัดมานะครับค่อยๆไล่ยางลงไปลงจากขอบนะครับ หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆนะครับ พอยางตกขอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะงัดนะครับ ให้หัวจุกลมนะครับมาอยู่ประมาณทางด้านนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาเหล็กงัดยาง ใส่ลงไปแล้วก็เอามือฝั่งนี้กดงัดขึ้นมาครับ แล้วก็กด ครับ นี่ก็ออกแล้วครับ แล้วก็นำ เหล็กงัดยางสอดเข้าไป เห็นไหมครับ สอดเข้าไปนะครับ ก็ใช้มือยกฝั่งนี้ขึ้น นะครับ แล้วก็ ยกขึ้นมาแบบนี้ครับงัด นี่ครับ ทีนี้ก็เป็นอันถอดยาง ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไงครับ ง่ายไหมครับวิธีการถอดยางของผม นะครับ นี่ก็ยางที่เราถอดออกมานะครับ เราก็จะทำการปะ เราปะรอยรั่วถ้าเรารู้จักรอยรั่วตรงไหนแล้วเราสามารถมาร์กไว้แล้วเราก็จะ มาทำการปะนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับผม ในคลิปนี้ก็ จะเป็นการถอด นะครับ คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ไม่มีความรู้ในการซ่อมรถหรือว่าซ่อมยางรถก็ สามารถติดตามคลิปต่อไปได้นะครับคลิปต่อไปผมจะทำการปะยาง นะครับว่าวิธีการปะยางมีกี่วิธีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ช่างตุ้ยก็ขอขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ